ติดตามรับฟังข่าวสารเมืองเบตง และความเคลื่อนไหวในประเด็นต่างๆ ในรายการห้องข่าว 93 ทุกวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ เวลา 20:30 น.ถึง 21 น.และรีรันเวลา 9:10 น.ถึง 9:30 น.ทางสวทเบตง FM 93 MHz เพจ สวทเบตง News และวิทยุออนไลน์ radiobetong.prd.go.th โดยทีมข่าว สวทเบตง
คณะพูดคุยเพื่อสันติสุขพบปะสื่อมวลชนชายแดนภาคใต้ที่ห้องจบังตีกอโรงแรม CS ปัตตานีอำเภอเมืองจังหวัดปัตตานีพลเอกวัลลภ รัศนอหัวหน้าคณะพูดคุยเพื่อสันติสุขจังหวัดชายแดนภาคใต้พร้อมด้วยพลตรีปราโมทพรหมอินทร์รองแม่ทัพภาคที่ 4 รองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้าและคณะพูดคุยสันติสุขลงพื้นที่พบปะสื่อมวลชนจังหวัดชายแดนภาคใต้เพื่อสื่อสารแลกเปลี่ยนสร้างการรับรู้ความเข้าใจในกระบวนการพูดคุยเพื่อสันติสุขจังหวัดชายแดนภาคใต้โดยเฉพาะความคืบหน้าของการพูดคุยเพื่อสันติสุขในปัจจุบันพร้อมชี้แจงรายละเอียดร่างแผนปฏิบัติการร่วมเพื่อสร้างสันติสุขแบบองค์รวมหรือ JCPP เพื่อให้สื่อมวลชนได้ช่วยขยายผลกระบวนการพูดคุยตลอดช่วยสร้างความเข้าใจแก่สาธารณะในฐานะตัวแทนของประชาชนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้พลเอกวัลลภ รัศนอหัวหน้าคณะพูดคุยเพื่อสันติสุขจังหวัดชายแดนภาคใต้ได้กล่าวว่าการลงมาพบปะกับสื่อมวลชนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ในครั้งนี้เป็นการมาสื่อสารสร้างความเข้าใจเกี่ยวกับความคืบหน้าของการพูดคุยดำเนินการพูดคุยในห้วงที่ผ่านมาโดยเฉพาะการจัดทำร่างแผน JCPP อีกทั้งเป็นการมาแลกเปลี่ยนข้อคิดเห็นที่เป็นประโยชน์ร่วมกันเพราะสื่อมวลชนถือว่าเป็นนกลไกหลักสำคัญในการหนุนเสริมกระบวนการพูดคุยในพื้นที่โดยในวันนี้คณะพูดคุยได้รับข้อเสนอแนะจากสื่อมวลชนที่มีประโยชน์อย่างมากทั้งเรื่องของการสื่อสารกับประชาชนการส่งเสริมการมีส่วนร่วมของประชาชนตามกรอบ JCPP การปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่รัฐกับสื่อหรือแม้แต่เรื่องของการลดความรุนแรงซึ่งจะส่งผลต่อการสร้างความเชื่อมั่นต่อการพูดคุยข้อเสนอแนะเหล่านี้ล้วนแต่เป็นประโยชน์ที่คณะพูดคุยจะนำไปปรับเสริมเพิ่มเติมกระบวนการพูดคุยให้ครอบคลุมทุกมิติทั้งนี้คณะพูดคุยยังคงมุ่งมั่นและยืนยันเจตนารมณ์ในเรื่องของการเดินหน้าการพูดคุยอย่างต่อเนื่องตามนโยบายของรัฐบาลและขอเชิญชวนประชาชนและผู้เกี่ยวข้องทุกภาคส่วนร่วมการสร้างสภาวะแวดล้อมที่เอื้อต่อการสร้างสันติสุขที่ยั่งยืนให้แก่ประชาชนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ต่อไป ด้านพลตรีปราโมทพรหมอินทร์รองแม่ทัพภาคที่ 4 รองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้าได้กล่าวย้ำเรื่องของการบังคับใช้กฎหมายในพื้นที่ระหว่างที่มีการพูดคุยนั้นว่ากองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้าเป็นหน่วยงานของรัฐที่จะดำเนินการภายใต้กรอบอำนาจหน้าที่ซึ่งจะยกเลิกการบังคับใช้กฎหมายไม่ได้แต่จะลดหย่อนตามสถานการณ์ในแต่ละครั้งโดยเฉพาะอย่างยิ่งในห้วงเดือนรอมฎอนแม้จะมีการก่อเหตุความรุนแรงหลายครั้งแต่ทางเจ้าหน้าที่ได้ใช้ความอดทนอดกลั้นเพื่อสร้างบรรยากาศที่ดีในการประกอบศาสนกิจรวมทั้งการสร้างสภาวะแวดล้อมให้เกื้อกูลและหนุนเสริมกระบวนการพูดคุยเพื่อสันติสุขส่วนแนวทางในการลดความรุนแรงอยู่ระหว่างการจัดทำรายละเอียดเพื่อหารือร่วมกันต่อไป ทั้งนี้คณะพูดคุยเพื่อสันติสุขได้ชี้แจงความคืบหน้าการพูดคุยตลอดในห้วงที่ผ่านมาโดยเฉพาะการจัดทำรายละเอียดของการร่างแผนปฏิบัติการร่วมเพื่อสร้างสันติสุขแบบองค์รวมหรือ JCPP ที่ต้องยึดประเด็น3สาระสำคัญนั่นก็คือการลดความรุนแรงการปรับการหารือในพื้นที่และการแสวงหาทางออกทางการเมืองโดยการลดความรุนแรงจะต้องมีการกำหนดกิจกรรมกรอบระยะเวลาและพื้นที่ของการดำเนินการตลอดจนกลไกการติดตามสถานการณ์อย่างชัดเจนส่วนการปรึกษาหารือในพื้นที่แนวร่างรายละเอียดเอกสาร JCPP จะรวมเอาการแสวงหาทางออกทางการเมืองเข้ามารวมเป็นเรื่องเดียวกันโดยจะใช้การเปิดพื้นที่รับฟังความคิดเห็นของประชาชนเป็นสำคัญครอบคลุม5ประเด็นสำคัญประกอบด้วยการยอมรับอัตลักษณ์และวัฒนธรรมของชุมชนปัตตานีเรื่องสิทธิมนุษยชนกระบวนการยุติธรรมและกระบวนการทางกฎหมายเรื่องการศึกษาเศรษฐกิจและการพัฒนาและรูปแบบการบริหารพื้นที่อย่างไรก็ตามคณะทำงานทางเทคนิคของแต่ละฝ่ายจะจัดการหารือแลกเปลี่ยนข้อคิดเห็นกันอย่างไม่เป็นทางการภายในเดือนมิถุนายน 2566 นี้และจะนำเสนอต่อการพูดคุยแบบเต็มคณะเพื่อพิจารณาตกลงใจร่วมกันในการเริ่มต้นขั้นตอนการปฏิบัติตามกรอบเวลาเพื่อดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้องกับ JCPP และจะนำไปสู่การปฏิบัติตั้งแต่กรกฎาคม 2566 ถึงธันวาคม 2567 ซึ่งหากว่าทั้งสองฝ่ายและประชาชนในพื้นที่เห็นด้วยคาดว่าจะสามารถบรรลุฉันทามติในการยุติความขัดแย้งและนำข้อสรุปที่ได้จากกระบวนการดังกล่าวไปสู่การปฏิบัติเพื่อแก้ปัญหาและนำสันติสุขที่ถาวรสู่พื้นที่อย่างยั่งยืนต่อไปค่ะ
ติดตามรับฟังรายการห้องข่าว 93 ได้ใหม่ ในวันและเวลาเดียวกันนี้ ทางสวทเบตง FM 93 MHz เพจ สวทเบตง News และวิทยุออนไลน์ radiobetong.prd.go.th